อาหารเร่งด่วนเช้านี้ครับ ไข่เจียวครับ ไข่ห้าฟองครับ เราจะลองไปดูนะครับชะอมว่ามีชะอมหรือเปล่านะครับ ถ้ามียอดชะอมที่ปลูกไว้นะครับ จะมาใส่ด้วยครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวทานคู่กับพริกป่น ชะอมยังมียอดอยู่ครับ ไปเก็บมาแล้วครับ สดๆเลยฮะ อืม เรียบร้อยครับ ใส่น้ำปลา ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวไปเจียวกันครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ให้ร้อนจัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวไข่ลงเลยครับ นี่ฮะ จะฟูครับ เอียงกระทะไปมานะครับ ให้ไข่กระจายออกให้เต็มกระทะครับ ไม่ให้หนาเกินไปครับ แล้วก็กลับไข่นะครับ เยอะเลยนะครับ กระทะใหญ่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไข่เจียวชะอมครับ เป็นไงฮะ เหลืองเลยนะครับ กรอบ ไม่อมน้ำมันนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผม